หญ้าที่ได้ปริมาณใบเยอะนะครับ สวัสดีครับนะครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ เบอร์โทร 0800887389 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดหญ้าของหญ้าตระกูลกินนีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับ วันนี้ก็คือเป็นผลผลิตที่เราเพิ่งเก็บปลายปี 65 เอามาปลูกในปี 66 ทั้งปี แล้วก็พร้อมจำหน่ายนะครับ ใครที่กำลังหาเมล็ดพันธุ์หญ้าไปหว่านให้วัว ให้ควาย ให้แพะ ให้แกะ ช้างม้าได้หมดนะครับ ก็ใครมีระบบน้ำก็สามารถเอาไปปลูกได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเมล็ดหญ้าที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ เรารับจากเกษตรกรมาแล้วนะครับ เราก็เอามาตากแดดเพิ่มเติมเพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เมล็ดสวยมากนะครับ เมล็ดอย่างสวยนะครับ เมล็ดเต็มแล้วก็สวย ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมล็ดนวลมากนะครับ ใครมีระบบน้ำก็พร้อมปลูกนะครับ หญ้ากินนีมอมมาซ่าเป็นกินนีที่เน้นใบนะครับ ใบใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับ ปริมาณใบเยอะนะครับ อัตราต่อรอบการเกี่ยวไวนะครับ การปลูกก็คือปลูกในที่เนินที่ดอนนะครับ อายุหลายปี 5 ปี 10 ปีนะครับ รอบเกี่ยวไว แล้วก็วิธีการปลูกก็คือใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ 2 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ 2 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ไถปั่นดีๆครับ ไถปั่นดินให้ละเอียดแล้วก็หว่าน แล้วก็คาดกลบบางๆ เพราะว่าถ้าปั่นกลบลึกเมล็ดมันเล็กนะครับ มันก็จะทำให้อัตราเกิดน้อยนะครับ ถ้ามีระบบน้ำสามารถปลูกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีระบบน้ำให้ปลูกช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ นี่คือเมล็ดหญ้ากินนี กินนีมอมมาซ่าสวยๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ สวยมากนะครับ ใครที่กำลังหาเมล็ดพันธุ์หญ้าไปปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลย เมล็ดสวยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่มาตากแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ